ผมนั้นไม่เคยที่คิดจะมาเอากับพ่อกับแม่เลย บอกตรงผมจะเป็นนิสัยคล้ายๆกันกับพ่อผม คือเราจะหาหาด้วยน้ำแรงตัวเองอ่ะ สู้ก่อน เอาน้ำพักน้ำแรงตัวเองก่อน ถ้าเราไม่ไหวจริงๆอ่ะ มรดกพ่อแม่ยังไงเขาก็ต้องแบ่งให้ลูก แต่ถ้าเราสู้ชีวิตก่อนหาก่อนอ่ะ มันก็จะเป็นแรงผลักดันว่าสิ่งที่เราได้เนี่ย มันมันน่าจะมีคุณค่ามากกว่าการได้ได้มาเฝ้ารอเอามรดกกับพ่อกับแม่ อ่า ตอนพ่อผมเดินทางมาจาก บ้านคอใหญ่ อำเภอโพนสวรรค์ มาจากนครพนมไงโคตรเหง้าสักราชอยู่นู่นหมด วงตระกูลน่ะ ที่เป็นตระกูลวิภาอยู่นู่น ที่ว่าพ่อปู่ทวดผมเป็นอ่าปราชญ์ปราชญ์ชาวบ้าน เป็นคนนำหน้าถือตาทั้งทั้งจังหวัดรู้จักท่านหมด ท่านเป็นคนกว้างขวางเรื่องปัญญา เรื่องสติปัญญาของปู่นะ พ่อของพ่อนี่แหละ พ่อของปู่นี่แหละ พ่อของพ่อผมนี่แหละ แต่ผมก็ไม่เคยไปเล่าอะไรให้ใครใครฟังนะว่าปู่เคยปู่ทวดเคยเป็นปราชญ์ปราชญ์ที่มีความรู้ความสามารถมาก แกเป็นคนฉลาดมาก แต่ผมก็คงได้ส่วนหนึ่งมา คือ ได้ส่วนที่ได้ส่วนมาก็คือส่วนที่แบบว่า พ่อเดินทางมาจากนู่นมาอยู่นี่ พ่อไม่ได้เอาอะไรมาแม้แต่อย่างเดียว เอาแค่ วัวคู่หนึ่งเทียมเกวียนมา แล้วพาครอบครัวมานี่ ตอนที่พามาน่ะ ผมยังตั้งแม่ตั้งท้องผมไงจะคลอดแหล่ไม่คลอดแหล่ ส่วน ไอ้พี่เสือสุดสาครน่ะพี่พี่ชายผมอ่ะ ยังอยู่ในผ้าขาวม้าคาดพุงแม่แม่ก็ท้องตั้งท้องผมอ่ะ มันมีลูกคล้ายๆว่า ลืมอ่ะแกลืมว่า อาจจะลืมช่วงนั้นคนเฒ่าคนแก่มันมียาคุมกำเนิดใช่ไหมล่ะ เพิ่งคลอดพี่เสือเสร็จไม่กี่เดือนแกก็ตั้งท้องผมอีกมันก็หัวปีท้ายปีอ่ะ ตอนผมคลอดก็มาคลอดอยู่นี่ ตรงสามแยกที่เราเลี้ยวมาสามแยกบ้านหนองแวงอ่ะหนองแวงใต้อ่ะตำบลหนองแวงใต้ผมคลอดอยู่นั่นนะ แม่แค่ปวดเยี่ยว ผมเคยพูดให้ใครหลายๆคนฟังแล้วแม่ แม่เดินสองสามกิโลเดินกลับไปกลับมาแล้วแม่ปวดเยี่ยว เลยไปนั่งฉี่ ผมก็ออกตอนนั้นเลยปวดฉี่ไม่ได้ว่าปวดท้องก็จะออกนะ รู้สึกว่าปวดฉี่แล้วไปไปนั่งฉี่อ่ะเอากระโปรงคลุมแล้วนั่งลงอ่ะผมออกนั้นเลย